สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้ผมออกนอกสถานที่นะครับ มาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ มารีวิวนาฬิกา วันนี้จะมาสอนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อสายนาฬิกาใหม่เนาะสายนาฬิกาที่เป็นที่นิยมนะครับ ช่วงนี้นะเขาเรียกว่าสาย Nato นี่ สองเส้นสุดท้าย นี่เขาเรียกสาย Nato เห็นลูกเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า มันสามารถใส่จนถึงต้นแขนได้นี่ผมใส่ไว้ พอดีเมื่อคืนนี้ผมดูหนังเรื่อง Ten Rings มานะครับ ก็มันมี Ten Rings ใช่ไหมอันนี้ Ten Watch <laughs> 10 เรือน <laughs> ขำๆนะครับคลิปนี้นะ แต่ก็ได้ความรู้อยู่นะ ก็อันนี้ก็เรียกว่าสาย Nato นะที่ใส่เห็นไหม มันคือมันจะรอบเลย แล้วมันถอดได้ใส่ได้ใส่ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะว่ามันใส่ไง แล้วมันถอดยังไง อันนี้เวลาใส่ก็ดึงผ้ามาเลยนะครับ มันก็เป็นห่วงอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้เขาเรียกสาย Nato นะมันจะมีห่วงอย่างนี้ ข้างหลังมันจะทึบ นะเดี๋ยวผมถอดให้ดู ปึ๊บ นี่ข้างหลังจะอยู่อย่างนี้ เวลาใส่มันจะพาดกันแบบนี้ นะแล้วก็รูดออก ข้อดีของมันคือมันจะถอดล้างได้นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเรามีนาฬิกาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสกปรกเราสามารถเอากระดาษทิชชู่เปียก เช็ดได้เห็นไหม เราใส่เข้าไปก็ใส่เหมือนเดิมครับ แบบที่เราสอดมา เวลาทำก็ทำกับพื้นนะอย่าทำอย่างนี้นะ ทำเหมือนผมนี่ก็เสี่ยงหน่อยเดี๋ยวมันจะตก นะพอเข้าไปปุ๊บสอดเข้าไป จะอยู่อย่างนี้ก่อน แล้วก็รูดมานะ อันนี้ต้องให้อยู่อย่างนี้นะ สังเกตดู อันนี้คือหน้าจอ อันนี้ต้องให้อยู่อย่างนี้ก่อน ก็ปุ๊บ เสร็จแล้ว นะ บางรุ่นเนี่ยหู ส่วนใหญ่หูมันจะห่างเงี้ยแหละนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ spring bar เราก็สามารถแกะได้ ถ้าเราจะแกะเราก็แกะ spring bar ออก แต่ส่วนใหญ่ไม่ต้องแกะ ถ้าใครใส่สาย Nato เนี่ยเปลี่ยนได้ทุกวันเลย ผมมีหลายอันผมก็สลับใส่เอานะครับ แน่นไปหน่อยนึงก็ใส่ได้ หลวมไปนิดนึงก็ใส่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ